สะมะ ออนทัวร์ครับ วันนี้เราเข้ามาที่นี่ครับ กระต่ายป่าแคมป์แอนด์คาเฟ่ ดูทางเข้าจะเป็นประมาณนี้ฮะ ลูกลังจ๋าไปเลย เข้ามาไม่ลึกครับประมาณสิบโลได้แปดโลเก้าโลสิบโล บรรยากาศอย่างนี้เลย สวนยางครับ ใครจะเชื่อว่าข้างในมีคาเฟ่ ว่า ไอ้ย่อ นี่คือทางเข้านะครับเนี่ย พอดีคันพอดี อุ้ยยา ทางเข้ายังโหดครับ มีคลองชลประทานอยู่ซ้ายมือ แวบ เนี่ยมาเจอคอนกรีตเสริมเหล็กด้วย แค่นี้เองครับถนน <laughs> แล้วเราก็ไป ทางเดิมต่อครับ โอ้บรรยากาศสวนยางดูสิเนี่ย เหมือนออกจากป่ามาเลยเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ เดี๋ยวเราจะชมอ่างเก็บน้ำก่อน อ่า นี่ฮะ สวยไหมครับ อ่างเก็บน้ำแต่วันนี้น้ำแห้งหน่อย ชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยวังแปว ยังไงครับเนี่ย เราจะลงมาทางนี้นะครับ ปกติถ้ามันมีน้ำมาจะไปยังไงเนี่ยตรงนี้นะ รถเราสูงเขาไม่เป็นไร แวบ ชอบชอบชอบ ปึ๊บ อึ๊บจบ โอ้ เรามาถูกทางแล้วครับ เขาบอกว่าอีกหนึ่งกิโล มีป้ายบอกนะครับเนี่ย หลังจากที่เข้าป่ามาสักระยะแล้ว เนี่ยฮะป้ายบอกกระต่ายป่าแคมปิ้ง ทางห้ามรถสวนเลยนะเนี่ย พอดีคันหนึ่งพอดีเลย บรรยากาศโคตรคูล ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเราเห็นป้ายมาแล้ว กระต่ายป่าแคมปิ้ง กระต่ายป่า เลี้ยวซ้ายอีกห้าร้อยเมตรครับ คิดว่าขับรถมาเที่ยวสวนยางกันนะ ปึ๊บ เดินทางมาถึงแล้วครับ ห้ามนำอาหาร ที่กลับรถ ข้างในครับกระต่ายป่าแคมปิ้งเดี๋ยวจอดรถด้านนอกเดินเข้าไปครับ นะ ห้ามนำอาหารเข้ามาข้างในด้วย ชมยางก่อนครับ ขีดยาง กระต่ายป่า นครพนม <laughs> มีห่วงยางเล่นน้ำด้วยครับ เป็นลานแคมปิ้งอย่างนี้ เพลงดังไปนะครับที่นี่ นี่ฮะ ห้ามเก้าอี้ลงไปในลำธาร ข้างล่างเป็นลำธาร นี่ฮะ จุดกลางเต็นท์ภูแห้งกระต่ายป่านาแกนครพนมแคมปิ้ง มีเรือให้พายด้วยครับเนี่ย จัดร้านได้เก๋ครับแต่ว่าค่อนข้างจะลึกมากเลย เนี่ย มีเรือพายด้วย เนี่ยลำธารอยู่ตรงเนี้ย เงียบสงบจริงๆเลย เป็นไร คาเฟ่ลับๆกลางป่าลับจริงๆฮะที่นี่ แต่บรรยากาศก็ชิลมาก อยู่ในสวนยางครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ไม่น่าเชื่อครับ เข้ามาคือบอกว่าสวยครับแต่ว่า น้อยคนที่เข้ามาผมว่าเพราะว่า เข้ามายาก จี พี เอส จับมาก็หลงเข้ามาเลยครับ เขาบอกว่าถ้าน้ำไอ้นั่นก็จะมีลำธารไหลตรงนี้นะ เราสั่งเครื่องดื่มไปแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวพาเดินชมบริเวณโดยรอบครับ ชิงช้าเล่นได้นะ ติดเขาฮะติดภูพานน้อยเลย ข้างหลัง น่าจะเปิดให้กางเต็นท์ได้ครับที่นี่ ลำห้วยก้านเหลือง เป็นลำห้วยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นลานแคมปิ้งครับเนี่ย มีรอบกองไฟได้ด้วย ไปนั่งรอบกองไฟชิวๆครับ ทำกิจกรรม ธรรมดาคือธรรมชาติ บรรยากาศโคตรคูลครับ เดี๋ยวเรานั่ง อะไรทานสักครู่ฮะเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ อย่างกับต้นกระท้อนเลยนะเนี่ย คล้ายๆฮะไม่ใช่ฮะ ลองชมชามะนาวเขาหน่อยครับ เป็นลานแคมปิ้งโดมสบายๆเลยนะ จะได้ฮะ อ่า ที่สวยๆ ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ กระต่ายป่า คาเฟ่แอนด์แคมปิ้งครับ